สดชื่นเนาะคุณมาเลย
ครับผมสวัสดีครับ
ไปไหนมาไปไหนมา
ไปตกปลามาครับ
ตกปลาพายเรือคายักไปตกปลามาเหรอ
ครับผม
ได้ปลาไหม
นี่ไงสดชื่น
วู้ อุ้ยปลาอะไรอะ
ปลาช่อนทะเล
อุ้ยผมขอถือหน่อยนะ
เอาเลยครับ
นี่คุณไปเอาจากโอ้ย ปลาตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงปลาช่อนทะเลกิโลได้
สามโลได้ครับ
สามโลได้เนี่ยแล้วคุณพายเรือคายักไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ครับ
ก็ได้
นี่ปลาหมึก
อุ้ย ได้หมึกด้วย อุ้ยอ้าวอุ้ยเอาเป็นๆเลยนี่นะ
หมึกหอมเป็นๆครับ
อุ้ยหมึกหอมเป็นๆเลยนะคุณดูดิ
นี่นี่ยังยังติดติดมืออยู่เลยนี่
ติดติดเลยนี่เอานี่
นี่ นี่
แล้วเราเอาปลานี่ไปทำอะไร
ต้องซาซิมิ ผัดใบตั้งโอ
แล้วไปทำที่ไหนอะ
ร้านผมเลยครับ
ฮะคายักซีฟู้ดเออสดชื่นครับบรรยากาศสดๆนะครับอยู่ที่เกาะพีพีนะครับเขาเอาปลาเนี่ย เป็นๆสดๆอย่างเงี้ยขึ้นจากทะเลแล้วเขาก็ไปทำเป็นเมนูที่ร้านเขาเดี๋ยวไปดูที่ร้านเขาเลยไปครับ ประมงป่ะ
ประมงประมงประมง
โหประมงเนี่ย
อันนี้ราดพริก
แล้วมาราดพริก
อันนี้สองร้อยเอง
ฮะ
สองร้อย อันนี้เราไม่เอาแพงเราช่วยเหลือกัน
นี่อยู่บนเกาะพีพีนะ
ใช่ สองร้อย
ประมงราดพริกแบบ
สองร้อยบ้านบ้านเอ็ด
บ้านๆเผ็ดๆสองร้อย
สองร้อยบาท โอเคไหม
สุดยอดโอเคเลยอ่ะ
นี่ละ บ้านบ้านเลย
โอ้ย
ปกติ
ปลามงนะครับใหญ่กว่าหน้านะครับ
นี่ สองร้อยสองร้อย
ราดพริกสองร้อย ป้าจิตบอกว่าทำแบบบ้านๆ
อันนี้พอว่า ทำแบบบ้านๆเอ็ด
เผ็ดเผ็ด งั้นวันนี้เอิร์ธ
อ่าเหมานะ
เหมาทั้ง อ่ะกินทุกเมนูเลยเอาปลาที่ได้มากินทำไปให้หมดเลย
โอเค เดี๋ยวจัดให้
อ่ะปลามงครับราดพริกแบบนี้แบบบ้านๆเผ็ดเผ็ดจานละสองร้อยโอ้ย สีมันพวกปีกแมงทับแมงทองอ่ะ
ใช่
อันนี้คือถุงหมึก
อันนี้คือหมึกสดๆด้วยแหละ
หมึกสดๆมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยเลยอ่ะสีเหมือนปีกแมงทับสีเขียวๆอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยนะคือถุงหมึกวิธีการเอาออกมาคืออยากให้ตรงนี้มันแตกแต่ตรงเนี้ยเวลาเขาเอาไปทำเป็นพวกหมึกน้ำดำได้ใช่ไหมเขาทำยังไงเขา
ใช่ ใช่ ได้ครับ ต้มไปทั้งตัวเลย
ต้มไปแล้วมันจะออกเองโอ้ตรงนี้นะแต่นี้เราไม่เอาเพราะเราจะกินซาชิมิ
ครับ เนี่ยเนื้อขาวๆใสๆเลย
เนี่ยเนื้อใสๆเลยเขาทำเป็นซาชิมิปลาช่อนทะเลผัดขึ้นช่ายโอ้โหน่ากินมากต่อมาครับตัวนี้สองร้อยคือปลามง ปลามงทอดราดพริกโอ้โห นี่ต้มยำปลาช่อนทะเลนะครับโอ้โหคุณนี้แบบนี้เลยอ่ะ ต้มยำปลาช่อนทะเล
ซาซิมิ
ซาชิมิกับปลาเอาผมลองซาชิมิก่อนเลยนะ
ปลาช่อนทะเลกับปลาหมึก
โอ้มาครับแล้วผมจะเอานี่ครับวาซาบิเพิ่มความร้อนแรงลงไปอีกนิดนึง ลงมานี่ครับปึ๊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 บโอ้ยเออสดชื่นนะครับ เอาแล้ว พี่เต้เขาบอกว่าเขาทำเผ็ดพิเศษให้ผมด้วยไหวเราไม่รู้นะ แล้วเอาไปเลยครับนี่ครับ เอิร์ธนักล่าหมึกครับมาแล้วครับหมึกซาชิมิเรือคายักซีฟู้ดร้านประจิตโอ้โหลงท้องครับ สุดยอด มันเป็นแบบ ซีฟู้ดที่แบบ โอ้โหพี่เต้ ทำแล้วน้ำตาไหลครับ เออขออนุญาตยืนกินเลยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากๆเผ็ดมากๆเอาไว้ครับปลามงลงท้องปลาช่อนทะเลลงท้องครับ
เอ๊ะทำแล้วเรียบร้อย
สุดยอด เอาเงี้ย คุณมาแล้วเนี้ยคุณมากินน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาตำมานะ ใกล้แล้วเด้อที่อะไรอย่างเงี้ยนะคุณหนู น้ำตา ดี สุดยอด
นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใส่ถุงเหรอ
ความ
กินนี่
สดชื่น
เส้นเล็กอ่ะ ไม่เอา ไม่เอาชอบ
เขาทำน้ำจิ้มได้อร่อยมาก
เนื้อนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือที่สุดของที่สุด โจมให้กล้องพิมพ์
ยกชนะไหม
ผมชอบมากนะผมจะพูดจากใจเลยผมชอบมากช้อนทะเลผัดตังโอ
เอาเลยกับรู้ก้มดังรักกันอยู่ไปเลย
ปลาช่อนทะเลผัดตังโอไปครับ ลงท้อง
มาแต่ตายก่อนเนาะ
ยอด
เห็นลูกเรากับลูกไหม
กลมกล่อม เขา ทำอาหารแบบ บ้านๆจริงๆแล้วมัน อร่อยจริงๆนะ ดูเอิร์ธกินดูก็รู้แล้ว คุณดูนี่ โอ้ย กินอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกินข้าวกัน
อื้อหือ ยอด ปลามงนะครับตัวเนี้ย สองร้อยบาท ราดพริกมาด้วยทอดมาด้วยคุณดูดิ เนี่ย ชิ้นเต็มๆแน่นๆอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วคุณก็ราดพริกมาด้วย คือเขาทำแบบมันๆแล้วพริกแกงใต้อ่ะ คุณมองเงี้ย คุณลงเงี้ยโอ้ย คุณดูดิ
สดชื่นเลย
สดชื่นน่ะดูดู
นี่ไงคนนี้
สดชื่นไหม
สดชื่น
สดชื่นน่ะ
นี่มาดู โอ้โห
ดูอะไร
นี่
หุย ไปตกมาเหรอ
โอ้โห
หุย จัดเลยจัดเลย ตัวใหญ่มาก งั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปกินข้าวเขาพี่สั่งเลยอะไรก็ได้จัดไปพี่สั่งเลย ไปปะ
ไม่ลงภาพใช่ไหม
ไม่ลงเอาแค่นี้เลย
โอเคอะ
ไอ้ใหญ่ที่ไปจับอย่าง
ปลามงทอดราดพริกร้านป้าจิตเกาะพีพีลงท้องเอิร์ธครับ
ห้าลำหกลำ เห็นตอนที่วิดีโอหมูจอด เห็นเห็น
เฮ้ย มันเป็นพริกแกงใต้อะมันกลิ่นหอม อื้อหือ
เห็นแล้วน่ากินเลย
ไม่ตากล้องตากล้องน้ำลายไหลแล้ว
เด็ดมาก
แซ่บไหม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 
โอ้ ย ดูดูเงือก
ออกหูใช่ไหมนี่ละของแท้
ปลาราดพริกของเขาคือ ผมคือผมจะพูดว่าไงดีอะ คือสวรรค์นะ ปลาราดพริกอร่อยมากมันเป็นพริกแกงพริกแกงใต้อะ ลงอย่างเงี้ย โอ้โห
ขาดไม่ได้เรื่องความเผ็ด
ไม่น่าเชื่อเลยลืมไปเลยว่าตอนนี้อยู่บนเกาะพีพีแล้ว
อ่ะอันนี้แกงส้ม
โอ้ยแค่ส่งมาต่อ
ใต้เลย
ไม่น่าไปพูดว่าเหมาเลยนะครับมาทั้งร้านครับ โอ้ยคุณดูคุณคุณเต้คุณดูดูเงือดดิ
ได้แรงนี่แหละกินกับข้าวต้องเหือกแตกเนี่ยได้แรงก็ชัด
มันอร่อยแล้วคือปลาหมึกเนี่ยผมอยากจะกลับไปที่เนี่ยผมชอบที่สุดแล้วอ่ะคือปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่เต้อะ ไปลงท้อง ผมแวะมานี้ทีผมชอบมากเลยหมึกสดไม่ต้องพูดถึงแล้วแต่ความสุดยอดคือน้ำจิ้มเขาอะที่สุดอะ
ได้ก็เร็ว
สดชื่น
ของร้านพี่ดาวกวาดมาของพี่ดาว
บอกแล้วเอิร์ธมานะครับรู้แล้วทั้งเกาะพีพีตอนนี้เพราะว่าวันนี้พีพีไม่ค่อยมีคนมีแต่พ่อค้าแม่ค้าเขาส่งข้าวกันไปเลยพี่ดาวนะครับร้านส้มตำจากร้านพี่ดาวก็เอามานะครับเดี๋ยวผมมาต่อเลยครับอันนี้ครับ
ครับ
ปลาช่อนทะเลเหมือนกันใช่ไหม ปลาช่อนทะเลแกงส้มนะครับหรือว่าแกงเหลืองนั่นเอง โอ้ย โอ้ยสดโคกๆอ่ะคุณ สดโคกๆอ่ะคุณ
ของหวานตบท้าย
โอ้ย ไม่ต้องสืบแล้วอะ ไม่ต้องสืบอะครับ แล้วคุณดูชิ้นเนื้อปลาดิผมกินอย่างนี้เลยนะ คุณดู
ระวังลวกปาก
เอาเงือผมเป็นพยานคือที่สุดของที่สุดแล้วร้านนี้ความแซ่บแล้วปลาคือมันดูดิ ความหนานะครับความนุ่มของปลาช่อนทะเลนะ สุดยอดลงท้องปะ ก็ ถ้าผมมาพีพี ผมจะกินร้านนี้ทุกวัน แกงส้ม อร่อยสุดๆพี่ คุณเอ๋ย คุณมาทีนึง
ไปดูฝั่งขวา ตัวฝั่งขวาดูตัว
แกงส้ม อร่อยสุดๆแกงเหลืองนี่แหละ คุณดูเงือกมันแล้วกันคุณดูเงือกผมเองนะ
ระวังปากพอง
อะ
ระวังปากพอง
ตากล้องบอกระวังปากพองไม่ทันแล้วพองตั้งแต่คำแรกไม่เอาไปต้อง ยอด เขาเรียกได้แรงได้แรงใช่ไหม โอ้ยดูดู โอ้ย ร้านป้าจิต ร้านป้าจิต ร้านป้าจิตก็พีพีไปเลยลง พื้น เออเขาถามเอาเอาเอาไฟเพิ่มไหมไม่ต้องแล้วครับมันเดือดแล้วครับมันเดือดที่ตัวผมแล้วครับ
โอเคไหมโอเคไหม้
โอ ย
โอเคไหม
ป้าจิต ป้าจิตดูเหงื่อผมดิ
อ่านี่แหละของแท้
นี่เราไม่น่าเชื่อว่าดูเหงื่อผมดิ ผมไม่ได้ไปอาบน้ำแล้วผมกินเลยเนี่ยมาต่อครับ
อ่า
ท่านทะเลต้มยำครับ นี่ พรุ่งนี้กลับกี่โมงไม่รู้กี่โมง บ่าย
บ่าย
บ่ายครับ ครับ
พี่ดาวพี่ดาว
ครับพี่ดาวอ๋อนี่ส้มตำพี่ดาวเหรออะไรพี่ดาวก่อน คนนี้นะครับส้มตำพี่ดาว นั่งเอาส้มตำมาเสิร์ฟที่นี่ร้านนี้เลยครับต้มยำต่อครับต้มยำเนี่ยแหละปลาช่อนทะเลเนี่ย อืม อืมแล้วปลามันแน่นมันไม่มีกลิ่นคาวเลยเนื้อมันแน่นมันนุ่มมันมันไม่ใช่แน่นแบบเหนียวมันแน่นมันนุ่มมันสดมาก กินปลาเดียวคุ้มแล้วอ่ะ นี่ กินคำใหญ่ๆเลยนะครับผมมันมากวันนี้ ผมมันมาก ไปครับ ต้มยำครับปลาช่อนลงท้อง ปลาซาซิมิอีกทีหนึ่งนะครับ ช่อนทะเลซาซิมิครับไปครับลงท้อง ลูกซาซิมิครับ อือฮะ ไก่โมมาแล้วครับขอบคุณครับ หมึก หยุดไม่ได้คุณเอ้ยคุณเอ้ย คุณเอ้ยคุณเอ้ยทำไง โอ้ย ถามว่าทำไมผมหยุดปลาหมึกไม่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดีแบบ
แปดสิบบาท
สุดยอด มาครับต้มตำผมขอเอาไข่มาดับ ความเผ็ดหน่อยนะครับ ต้มตำพี่ดาวนะครับอยู่บนเกาะพีพีเหมือนกันเป็น เอฟ ซี เอิร์ธนะครับรู้ว่าเอิร์ธมา ก็เลยเอาส้มตำมาให้นะครับโปรโมทไปถึงร้านพี่ดาวเลยส้มตำพี่ดาวลงท้องครับ
เดี๋ยวนะ
จากกล้องเดี๋ยวคุณจัดเลย เปรี้ยวหวานเผ็ดอร่อยสุดด้วย
ไม่มีอะไร
ตามด้วยแตงโม มา ยอดไปเลยครับแตงโมไม่ต้องพูดอะไรรัวๆไป
สวยงามไม่ต้องรสชาติอย่างเดียวเลย
อ๋อขายถูกจริง
นี่ร้อยห้าสิบบาท
เออ เขาขายร้อยสิบบาทจริง คือถามว่าร้อยห้าสิบบาทจริงๆอะ
นี่ต้มยำซีฟู้ดก็ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยสิบบาทจริงๆพี่เต้
ครับหม้อไฟ ครับ
ขายถูกมากนี่คือ
ครับ
ถามว่าทำไมถึงผมต้องพูดว่าขายถูกมากเพราะว่าตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่คือเกาะ
พี พี ครับ
แล้วทำไว้ว่าถูกมากก็คือว่า เอามากันแบบ
วัตถุดิบมาจากทะเล
สด
สดสด
สดๆหา
ๆเ
วัตถุดิบ
เองครับ
ป็น
มีคุณภาพ
ครับ
ๆแล้วอร่อยจริงๆคุณพ่อคิดเงินเลยครับกี่บาท
คือต้มยำปลา
กี่บาท
อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ
โอ้โห
คุ้มไหม คุ้มสุดๆอ่าปลาปลาปลาเป็นปลา
คุ้มปลาแบบ
อะไรนะ
น้ำเป็นน้ำเลยครับ
แล้วผมบอกให้ทำไมถึงคุ้มอร่อย
อ่า อร่อยไหม
นี่ป้าจิบผมชอบนี้มากที่ผมชอบอ่ะ
อันนี้แกงเหลืองนะแกงปลาช่อนทะเล
แกงเหลืองเนี่ยสุดๆนี่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
โอ้โหแล้วคนอื่นมาได้อย่างงี้ป่ะเยอะอย่างเงี้ยนะ
ได้เหมือนกันปกติเหมือนกันทุกอย่างสิบบาทค่ะ
บาท อุ้ยทางร้านส่วนมากร้อยห้าสิบทั้งนั้นเลยอ่ะ
ค่ะร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้สองร้อยนะคะ
ตัวนี้สองร้อย
ปลาราดพริก อ่า ปลาราดพริกสองร้อย
แล้วต้มต้มตำของเขาเขากี่บาท
อันนี้ของเขาไม่แน่ใจนะ
แต่ผมผมต้องคิดฝากตังค์ไหมเขาได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้ประมาณแปดสิบบาท
แปดสิบบาทอันนี้ไม่เกี่ยวนะเขาดอแต่อันนี้กี่บาท
จะแปดแปดสิบบาทนะ อันนั้นสามร้อยอันนี้จะไม่มีตลอดนะใช่ใช่
แต่ไม่ได้มีตลอด แล้วแตงโมงี้กี่บาท
แตงโมวันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเองค่ะ
แล้วเขาไม่ได้โมนะ
ข้าวเปล่าจานละยี่สิบบาท
นี่ เขาเปล่ายี่สิบบาท
ค่ะฝรั่งก็ราคาเท่านี้ คนไทยก็ราคาเท่านี้หมดทุกอย่างไม่มีกันชาร์จ
มันเป็นปลาไหลร้อยห้าสิบ
ใช่ โอเค
ก็คือเหมือนเราที่ผมบอกว่าถูกเพราะว่าตรงนี้จริงๆก็เป็นเกาะแต่เนี่ยเขาขายแบบบ้านๆ
แต่ว่า บ้านๆสุดๆคือบ้านเราขายเท่านี้เราก็ขายเท่านี้
วันนี้
ทั้งหมดพันกว่าบาทค่ะ
พันเท่าไหร่อ่ะ
พันสิบบาท
พันสิบบาท
พันสิบบาทผมฝากเอาเงินเนี่ยไปให้พี่ดาวด้วยแปดสิบบาทแล้วก็วันนี้ผมออกอุดหนุนไปเลยสองพัน
อ่า โอเค โอ้โห ขอบพระคุณค่ะ
นะ
ขอบพระคุณ
ติ๊บแม่ค้าไปเลย
โอเคค่ะ
สุดยอด
สุดยอดไหม
เอ
แต่เสียดายช่วงนี้ไม่มีปลาไหลกบนกให้ดู
อ มีเหรอ
ไม่มี
อย่าบอกนะว่าป้าจิต
ถ้ามีจะให้ดู
ป้าจิตขายอาหารป่าบนบนทะเล
มีมี อันนี้อาหารป่ามีนก มีกบ มีปลาไหลนะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดเราก็เลยไม่มีของให้
อ๋อ
ถ้าเราถ้าไม่เจอโควิดนะ มีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อ
อ่า มีทั้งปลาไหลทั้งนก
นี่พ่อนะ
ฝรั่งกินผัดปลาไหลผัดนก
เออ
ผัดกบนะยกนิ้วอย่างนี้
กินเหรอ ยกนิ้วเลย
ใช่ สุดยอด มาห้าวันกินทั้งห้าวันวันละสามมื้อสามมื้อผู้หญิงด้วยนะ ไม่ใช่ผู้ชายนะ
นะ
แต่ว่าเรียกไม่เป็นไง
เรียกไม่เป็น
เออ คือมาถึงก็ทำท่าเลื้อยให้ดูอ่ะ
ทำเงี้ย
อ่า ก็ทำเลื้อยปลาไหลอ๋อ
อันเนี้ยอ๋อ
เรารู้แล้วเพราะว่าเขากินไว้
เราก็บอกเลยปลาไหลช่วงไหนช่วงนี้เป็นไงบ้างกิจการ
โอ้ย หัวใจจะวายตาย
เป็นไรหัวใจจะวายอ่ะ
เพราะว่า มันไม่มีลูกค้า
อันนี้ไม่ใช่ลูกค้าเหรอ
ใช่ แต่ลูกค้ามันไม่เยอะ
อ๋อ
เออแต่เราต้องทนอยู่ให้ได้
อ๋อ
เพราะว่าเราลำบากค่าเช่า
อ๋อ
เพราะว่าค่าเช่ามันแพงมาก
แสดงว่าไม่ใช่คนที่นี่แล้วผมรู้
อันนี้คนปทุม
นะเห็นไหม
อันนี้เรามาเที่ยวก็เลยมา
รู้ ฮะ
ขายของ
มาเที่ยวแล้วเปรี้ยวไม่กลับบ้านเลย
ใช่ ไม่กลับเลย
เปรี้ยวเลย
พี่ยอม
ฮะ
ยอมรับเกาะพีพีเลยตอนนี้
อยู่นี่เลยอยู่มากี่ปีละ
ได้ เจ็ดแปดปีแล้ว
โอ้อยู่มาเจ็ดแปดปีแล้ว
ได้
แล้วช่วงแรกเป็นไงขายดีไหม
ช่วงแรกดีมาก
ดีมาก
พอมาเจอช่วงโควิดหงายท้องเลย
ขายมากี่วันเลยช่วงแรกอ่ะ
ขายอยู่ได้ประมาณนักสี่เดือนตั้งกัน
พอสี่เดือนปุ๊บทำไง
ช็อตเลยตอนนี้หงายท้องเลยจะกลับบ้านไม่ได้นะ
ช็อตเลย
เพราะเราไม่มีตังค์
เพราะว่า ไม่มีตังค์กลับบ้านด้วย
ได้เพราะเราเพิ่งจะลงทุนทำร้านค่าเช่าก็ไม่มีจะจ่ายอย่างหรอก
เก้า ขายสู้เลย บอกว่าตอนนี้จะอยู่เกาะพีพีกลับไม่ได้เพราะว่า
แต่ว่า กลับไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังค์แล้วบอกตรงๆสู้
เราสู้แต่เราสู้ด้วยรอยยิ้ม
ได้
อ่า
ให้เกาะให้กำลังใจเราก็อยู่ได้ไง
เอิร์ธมาให้กำลังใจด้วยได้ไหม
ขนาดเราก็อยู่ได้เลยตอนเนี้ยใช่ไหม
ขึ้นไหม
เดี๋ยวลูกค้ามาหาเราเอง
นี
คนค่นเราไม่ได้กินหนเดียวแล้วหายนะ อย่าลืม
อืม
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยวันนี้มากินแต่พรุ่งนี้กูไม่มาหาแล้วมันไม่ใช่ ของเราแล้วกินต้องให้ลูกค้าย้อนกลับมา
นี่ ยอดเพราะว่าวันนี้เอิร์ธสดชื่นนะครับไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเลยนะ
<laughs>
ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปเลยนะไม่ได้มีไมค์นะก็ใช้ตะโกนเอาแบบเนี้ยเพราะว่าอยากจะบอกว่ามันอร่อยแล้วเราก็เจอกันตรงนี้คนเป็น
ใช่ใช่
เอฟ ซี เอิร์ธหมดเลยถ้าคุณอยากจะกินร้านอาหารทะเลแบบสดๆแบบนี้มากินตรงไหน
ต้องมาที่นี่ค่ะบ่อบำบัดค่ะ ด้านหลังนะ
ถ้าคุณจะมากินนะครับคุณเดินมาเลย มาที่เกาะพีพีก่อนแล้วคุณเดินมามันจะอยู่ถึงก่อน ไปที่วิวพอยต์อยู่ตรงสามแยกบวรบาทตรงร้านขายยาหรือว่าคุณง่ายๆคุณถามเลยร้านประจิตเรสตอรอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขายดีนะขอขายดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยลูก
ร้านประจิตเรสตอรองเกาะพีพีสามสี่สดชื่น
เชิญ ป้าจอยป้าจอยมาป้าจอย
รอเด็กจะไปตัดผมฟรีให้หน่อยไม่ยอมไป
เอ้า นี่นะร้านพี่อ่ะ
ร้าน อ๋อ ร้านร้านตัดผมเหรอคะ
อ่าที่พี่ตัดอยู่อ่ะ
อ่าต้นไทรซาลอนค่ะ
ต้นไทรซาลอนคุณไปตัดเลยกับใคร
น้องจอยค่ะสดชื่
ชื่ อ
หลันล้าเลยค่ะ
น